สวัสดีครับ ผมเอกจาก AutoRoute นะครับ ก็วันนี้ได้ทำการติดตั้งสัญญาณกันขโมยนะครับ รุ่น All New Super One Way เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวเคสกันน้ำรีโมทกันน้ำตัวนี้ติดตั้งไปให้กับรถ Yamaha R3 นะครับ นี่เป็นอีกคันที่เข้ามาติดตั้งที่ร้านนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูฟังก์ชันการทำงานของตัวสัญญาณกันขโมยกันนะครับ เราก็จะมีปุ่มก็คือปุ่มล็อกอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกที่เป็นรูปกุญแจเปิดอยู่ฝั่งนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อันนี้เราไม่ได้ใช้เพราะว่าในส่วนของรถ R3 คันนี้เรา ไม่ได้ทำตัวสตาร์ทรีโมทไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เรียกรถจะเป็นรูปกระดิ่งนะครับ การล็อกของเรานะครับจะมีล็อกด้วยกัน 2 แบบ อันดับแรกก็คือเรื่องของการล็อกแบบมีเสียง เราจะกดปุ่มล็อกเนี่ยนะครับแค่ครั้งเดียว นะครับ เมื่อเรากดปุ่มล็อกไปนะครับ ประมาณ 1 วินาทีนะครับ ไฟ LED ที่ติดไว้นะครับ ก็จะสว่างกระพริบขึ้นมา แสดงสถานะแล้วว่าตอนนี้รถได้ทำการล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเผื่อมีใครมาขยับรถเรานะครับ รถจะร้องเตือนก่อนนะครับ ตรงนี้ รถร้องเตือนโดยจะส่งเสียงร้องแล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับ ขึ้นด้านหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไฟขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าโดนนะครับ อย่างนี้ในลักษณะนี้นะครับ ให้เรากดนะครับ ล็อกซ้ำไปนะครับ รถถ้าหากมีการถูกเคลื่อนขยับเขยื้อนนะครับรถนะครับภายใน 2 จังหวะนะครับ คือครั้งแรกรถเตือนแล้วนะครับ ก็ยังขยับอีกอยู่อีกต่อเนื่องเนี่ยนะครับ ก็จะส่งเสียงร้องลั่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราอยู่ใกล้ๆ ให้เรากดปุ่มล็อกซ้ำไปนะครับ แค่ถ้าเขาแค่ขยับรถเราเฉยๆ เราจะสามารถ หยุดกดตัวนี้แล้วเสียงจะหยุดลงนะครับ แต่การขโมยจะยังคงทำงานอยู่นะครับ พร้อมที่จะป้องกันรถเราต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวลูกเจ้าของรถลองดูครับ ลองกด ตัวนี้คือเจ้าของรถกดล็อกซ้ำไปแล้วก็เสียงจะหยุดลง แต่ว่าในส่วนของตัวการขโมยยังคงล็อกอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อโดนขโมย ซึ่งสำหรับ R3 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เบ้ากุญแจแบบนี้ ซึ่งสามารถที่จะโดนแทงรูกุญแจได้ง่ายนะครับ ก็คือโจรเนี่ยแทงรูกุญแจเข้าไป นะครับ แล้วบิดไปที่ออน สังเกตดูที่ไฟเรือนไมล์ ไฟเรือนไมล์จะถูกตัดลง นั่นเท่ากับว่า ตัวรถสตาร์ทไม่ติด ถูกตัดสัญญาณไฟหมดแล้วนะครับ เราเองเราก็คิดว่ามีคนมาขยับรถเราหรือเปล่า เราก็ทำการ ที่จะดับเสียงลง แต่ปรากฏว่าจับไม่ได้ รถยังร้องต่อเนื่องอยู่ แสดงว่าโดนขโมยแล้ว เมื่อกดปลดล็อกนะครับ ไฟจะกลับมาติดอีกครั้งหนึ่งนะครับไฟที่หน้าปัดนะครับอันนี้ก็จะสามารถที่จะ สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการขโมยถ้าหากมีเสียงร้องดังขึ้นมาแล้วกดปุ่มล็อกซ้ำเข้าไปแล้วเสียงไม่ดับนั่นแสดงว่าโดนขโมย ก็ให้วิ่งมาที่ตัวรถก่อนอย่าเพิ่งไปกดปุ่มปลดล็อกในจากระยะไกลนะครับเกรงว่าถ้าเบื่อไฟติดแล้วถ้าโจรยังอยู่จะทำไมฮะสตาร์ทหลบหนีไปได้นะครับ ต่อมาคือเรื่องของล็อกแบบปิดเสียง ก็คือกดปุ่มล็อกตัวนี้นะครับจะกด2ครั้ง นะครับดูไฟสัญญาณ ติดแล้วนะครับ นี่เวลาใครมาโดนรถเราจะไม่เกิดเสียงร้องนะครับ จะมีแค่ไฟกระพริบขึ้นเท่านั้น นะครับไฟกระพริบเตือนขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ รถจะไม่มีเสียงร้องเลยนะครับจนกว่า จะมีการนะครับ แทงรูกุญแจหรือมาขโมยรถนะครับ รถจะร้องขึ้นมาสังเกตตรงนี้ไฟไม่ติดเท่ากับว่า สตาร์ทไม่ได้ นะครับ ดับเสียงไม่ได้เหมือนกันเมื่อถูกขโมย ต้องกดล็อกเท่านั้นนะครับจึงจะ เตือนไมค์ถึงจะกลับมาติดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวสตาร์ทนี้ข้ามไปนะครับ ในส่วนของตัวเรียกรถนะครับกระดิ่งเรียกรถตรงนี้เราล็อกคอรถเรียบร้อยแล้วเรากดล็อกรถ นะครับ เมื่อเราจำไม่ได้ว่ารถเราอยู่ในตำแหน่งจอดตรงไหนเราก็กดเรียกเขา นะครับ ไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวท้ายจะสว่างขึ้นมา เจอแล้วอยู่ไกลๆเราเห็นแล้วเราก็ กดล็อกซ้ำไปเดินมาที่ตัวรถจึงค่อยกดปลดล็อก นะครับทำอย่างนี้จะได้ไม่หลงลืมนะครับ ในส่วนของการที่เราไปจอดอยู่หน้าเซเว่นหรือหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยบางครั้งเราไม่ได้จอดแบบล็อกคอ นะครับไม่ได้กดล็อกรีโมทด้วยบางทีอาจจะรีบไปนะครับก็มีการโดนขโมยไปในซึ่งหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราเห็นโจรนะครับ ขับรถเราไปนะครับใน100เมตรเนี่ยนะครับระยะ100เมตรเป็นระยะทำการของรีโมทเราสามารถสั่งดับเครื่องยนต์ได้นะครับดับแรกเลยก็คือปุ่มปลดล็อก ถ้าเรากดปุ่มปลดล็อกเป็นยังไง เครื่องยนต์จะดับลงนะครับ แต่ว่าไฟ เรือนไมล์จะกลับมาติดใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นหมายถึงว่า โจรจะกลับมาสตาร์ทได้ใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นโจรเนี่ยเราจะไม่ใช้ปุ่มปลดล็อก นะครับให้เราใช้ปุ่มล็อกเลยครับถ้าเป็นโจรเราก็ล็อกไม่ให้มันไปไหน ตัวการขโมยจะร้องดังด้วย โจรจะเร่งหนีก่อน พอถึงจังหวะนี้ ตัวการ ไฟดับไปแล้ว เสียงไม่ดับ สตาร์ทไม่ติด ต้องกด ปลดล็อกเท่านั้นนะครับ เมื่อเห็น โจรทิ้งรถเราไปแล้วนะครับ เราก็วิ่งไปที่รถแล้วกดปลดล็อก เสียงจะดับลงเราก็เอารถเราคืนมานะครับ นี่คือในส่วนของกันขโมยของ ตัว AutoRoute เรานะครับ ที่ติดตั้งให้กับตัว Yamaha R3 นะครับ ซึ่งเป็นรถที่สวยงามมากนะครับ โอเคสวัสดีครับ